ในสมัยรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช จอมพลประภาส จารุเสถียร และจอมพลถนอม กิตติขจร ได้เดินทางกลับเข้าประเทศไทยหลังจากที่ทั้งสองได้เดินทางออกนอกประเทศ จากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม การกลับมาของจอมพลทั้งสอง ประชาชนนิสิตนักศึกษาได้ชุมนุมประท้วง เพื่อเรียกร้องให้ขับไล่ออกนอกประเทศ เช้าตรู่วันที่ 6 ตุลาคม 2519 นิสิตนักศึกษาที่กำลังชุมนุมกันที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อคัดค้านการกลับเข้ามาประเทศไทยของจอมพลถนอม กิตติขจร ถูกปราบปรามเข่นฆ่าโดยกองกำลังเจ้าหน้าที่ที่มีอาวุธสงครามครบมือ พร้อมด้วยกลุ่มกระทิงแดงและนวพลที่เป็นกลุ่มพลังมวลชนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านนักศึกษา เหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 เป็นเหตุการณ์ที่ทารุณโหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 46 คนตามตัวเลขของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในจำนวนนี้มี 16 ศพที่ถูกเผาจนไม่อาจระบุได้ว่าเป็นใคร บางคนถูกจับแขวนคอ บางคนถูกเผาทั้งๆที่ยังไม่ตาย ศพเกลื่อนกลาดอยู่ไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัย ส่วนคนที่รอดตายถูกจับเข้าคุกไปกว่า 3,000 คน ลานโพธิ์ 4 ตุลาคม นักศึกษาชุมนุมประท้วงจอมพลถนอม กิตติขจร ที่ลานโพธิ์มีการแสดงละครเล่าเรื่องการฆ่าแขวนคอช่างไฟฟ้า2คน ที่นครปฐม วันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ดาวสยามได้ตีพิมพ์ภาพผู้แสดง มีการตกแต่งและเผยแพร่ข่าวว่านักศึกษาหมิ่นพระบรมโอรสาธิราช จากนั้นวิทยุยานเกราะได้ปลุกระดมโจมตีนักศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดวันตลอดคืน สนามฟุตบอลที่ตั้งเวทีชุมนุม 6 ตุลาคม เวลา 5:30 น.ระเบิดเส้น 79 ลูกแรกถูกยิงเข้ามาตรงกลางสนามฟุตบอล นักศึกษาได้แยกกันหนีขึ้นไปบนตึกคณะต่างๆ หน้าหอประชุมใหญ่ ตั้งแต่เวลา 5:30 น.กองกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมยิงอาวุธเข้ามา นักศึกษาพยายามพูดผ่านไมโครโฟนว่า พี่ตำรวจครับ อย่ายิงอย่ายิง พวกเราไม่มีปืน แต่ก็ไม่ได้ผลประการใด สนามหลวง 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ฝูงชนที่ถูกปลุกระดมมาโดยวิทยุจับตัวนักศึกษาที่หนีออกมาจากธรรมศาสตร์มาซ้อมทุบตีและแขวนคอ สนามฟุตบอลเวลา 11 นาฬิกา การเข่นฆ่าอันโหดร้ายสิ้นสุดลง นักศึกษาที่เหลืออยู่ประมาณ 2,000 คน ถูกกวาดต้อนลงมาจากตึกเรียนต่างๆ ให้ถอดเสื้อทั้งหญิงและชายนอนคว่ำหน้าลงกลางสนาม จากนั้นก็จับกุมขัง แม่น้ำเจ้าพระยาท่าพระจันทร์ เวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ส่วนนักศึกษาที่หนีออกมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ต้องเผชิญกับเรือตำรวจน้ำคอยดักยิง หลายคนถูกยิงตายจมน้ำหายไป ที่รอดมาได้ก็ถูกจับกุมไปกว่า 1,000 คน